ดีค่ะ เพื่อนๆเคยเจอไหมคะเจอปัญหาเวลาที่เราไปร้านคาเฟ่ต่างๆ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็น กระจกแบบนี้จะแต่งกระจกแบบนี้ แต่ว่าเวลาเราถ่ายรูปตัวเราก็จะสะท้อนลงไปด้วยประมาณนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กจะมาสอน ลบเงาสะท้อนกระจกนะคะ แต่จะต้องมีเทคนิคในการถ่ายนิดนึงนะคะ ถ้าในกรณีที่เราต้องการถ่ายตรงๆแบบนี้ แล้วตัวเราสะท้อน ถ้ายืนแบบนี้ไม่ได้ค่ะ จะต้องหลบนิดนึง หลบตรงสติกเกอร์นะคะ หลบนิดนึง หรือไม่งั้นก็ถอยก็ได้ค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาแต่งเราจะแต่งยากนะคะ โอเค ประมาณนี้ได้ค่ะ ได้ภาพเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปแต่งกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาในแอป Meitu กันนะคะ ถ้าติ๊กอ่านออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ เรียกรูปมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเจอ กับเงาสะท้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลบออกกันค่ะ ค่ะ ไปที่ ตัวนี้เลยค่ะ ยางลบ เลือกขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ แต่ติ๊กจะใช้ ขนาดกลางนะคะ ลบเลยค่ะ แค่นี้เลย เห็นไหมคะ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวติ๊กจะ ดูภาพเปรียบเทียบกันนะคะ นะ หายไปแล้ว แค่นี้เองค่ะ ง่ายมาก แล้วก็เวลาเราถ่าย สามารถที่จะถ่ายตรงๆ แต่อาจจะหลบตรงช่วงระหว่างที่เป็นสติกเกอร์แต่งนิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นน่ะจะทำให้เราอะ ลบยาก นี่เราก็ถ่ายภาพแบบตรงๆอย่างนี้ได้เลย ติ๊กใช้บ่อยค่ะเวลาถ่ายรูปแบบ โปรโมทร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยได้รูปสวยๆ แล้วก็อีกรูปหนึ่งแล้วกันค่ะ ที่ติ๊กจะทำการลบ เห็นไหมคะว่ามันจะมี เป็นท่อหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันรกมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยสวย เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ยางลบ จัดการลบเลยค่ะ ลบเลยค่ะ เรียบร้อย ตรงนี้อีกนิดนึงไม่ค่อยสวย เนียนๆไป ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ